ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวของการใช้งาน เอ ไอ อย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน โลกในวันนี้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง หนึ่งในเทคโนโลยีที่น่าจับตามอง และทรงพลังที่สุดในปัจจุบันก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ซึ่งกำลังเข้ามามีบทบาทในทุกภาคส่วนของสังคม ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงกรณีศึกษาต่างๆ ลองมาดูกันว่า เอ ไอ กำลังถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างสรรค์ประโยชน์ในสาขาต่างๆ อย่างไรบ้าง ตัวอย่างที่หนึ่ง มาจากภาคการเกษตร ซึ่งการใช้โดรนควบคุมด้วย เอ ไอ นั้นมีความสำคัญ และใช้สำหรับตรวจสอบความชื้นและศัตรูพืช ทำให้เกษตรกรวางแผนเพาะปลูกได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น ในอีกมุมหนึ่งของสังคม เอ ไอ ก็มีบทบาทสำคัญในวงการแพทย์เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะการวิเคราะห์ภาพถ่ายเอ็กซเรย์ ภาพถ่ายแกนสมอง ด้วยความแม่นยำสูง จะช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างรวดเร็ว และลดอัตราความผิดพลาดต่างๆ ได้อย่างมีนัยสำคัญ แม้ว่า เอ ไอ จะสร้างคุณูปการมากมาย แต่เราก็ไม่อาจมองข้ามผลกระทบในอีกด้านหนึ่ง การใช้ เอ ไอ อย่างไม่ควบคุม อาจส่งผลกระทบต่อความเป็นส่วนตัว การจ้างงาน และความเสมอภาคในสังคมได้เช่นเดียวกัน เราลองมาดูตัวอย่างที่สะท้อนถึงทั้งด้านบวก และด้านลบของการใช้งาน เอ ไอ เหล่านี้ โดยเริ่มจากผลกระทบทางบวกที่ส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับสังคมก่อน